โอ้ยเล่นใหญ่ด้วย
ลุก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 
เอาแล้วไง
แขนกลางด้วย แขนกลางด้วย หนึ่ง สอง
พี่เบนพี่เบนเลย
ไม่บอกแล้ว
โอ้
ล้มเห็นไหม
ขอบคุณค่ะ
มันล้มเดินดีๆ
ไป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 
เดินดีๆเดินดีๆเดินดีๆเฮ้ยเราเดี๋ยวระวังล้มอีกเดินดีๆเดินดีๆครับเดินดี
ค่ะขอบคุณค่ะ มีนี่โมไม่ได้แก่นะพี่ถาง
จูงเหมือนคนท้องเลยเว้ย นี่จะดู character
ๆไปเดินดีๆเดี๋ยวล้มอีกเดี๋ยวล้มอีก
บนอยู่อย่างนี้เป็นหัวนะ
อ๋อเหรอนั่ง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 
อ๋อนั่ง
Freeze เอาแล้วไง ก้นยังไม่ถึงจ้าอ่ะแตงโมออกก้นยังไม่ถึงหนึ่ง สอง
อย่านั่งตั้งซี่ลุกขึ้นมาก่อนอย่าดักทาง
นั่งจังไหนนั่งจังไหนพานั่งดูนี่
นั่ง
สิไปไสละมันนี่
นั่งสิ
อุติ
นั่งสิ
สิไปไสสิไปไส
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไปตลาดป่ะ
โอ้ไปไปไป
โอ้ยไปหายังกินเนาะเอ้ยคือเป็นแต่แซ่บเนี่ยโอ้ยเป็นอย่างนี้แตงโมตัวเนี่ยโอ้ยคือเป็นแต่แซ่บเนี่ย
Freeze
เอาแล้วไง
ยกมือขึ้น